สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ อยู่กับผมป๋องแป๋งฟาร์ม Channel นะครับ มื้อนี้นะครับบ่ได้พบบ่ได้ปอกันโดนนะครับ ด้วยผมก็ติดภารกิจหลายอย่างนะครับ มื้อนี้มีเมนูดีๆ มานำเสนอนะครับ ตำขนมจีนครับ นี่รับรองว่าแซ่บๆ แน่นอนครับ นี่ครับกินกับผักชีลาวนะครับ เดี๋ยวแต่ก่อนจะไปกินนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมนำนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยครับ ไปครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราใส่พริกลงไปก่อนนะครับ ความเผ็ดนะครับ ตามใจชอบเลยครับ เราใส่บักฮุ่งลงไปน้ำจังหน่อยนะครับ เดี๋ยวเราใส่บักเขียวลงไปครับ บักนาวครับไปยังไง หนึ่งลูกนะครับ น้ำปลาครับ เล็กน้อย ชูรสครับ นิดหน่อยปลาร้าครับ หนึ่งทัพพี ใส่ลงไปครับ จากนั้นก็โคเล่โคเล่ให้เข้ากันเล็กน้อยนะครับนี่ครับ จากนั้นเราก็ใส่ ขนมจีนนะครับนี่ครับขนมจีนที่เราซาวน้ำมาแล้วนะครับ ใส่ลงไปเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ดิ คนๆให้มันเข้ากันนะครับ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตำขนมจีนของเรานะครับ เดี๋ยวจัดเสิร์ฟขึ้นโต๊ะเลยครับ นี่ครับขั้นตอนกะบ่มีอย่างมากมายนะครับ ง่ายๆเลยเนาะนี่ครับแต่รับประกันความอร่อยนะครับ บ่ได้เอาซ้อนมากครับ พี่น้องแต่ว่าขนมจีนทั้งสี่นะครับตรงมือจกนะครับ ถึงจะแซ่บนะครับ นี่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง มามามา นี่ครับพี่น้อง ส้มเช้าเปรี้ยวปาก นี่ครับพี่น้องมาแซ่บๆน้ำผมครับมามา ทั้งไทยและต่างประเทศครับ เนี่ยครับซื้อแล้ว ง่ายๆนะครับเมนูนี่ นี่ครับ สำหรับผู้ใดที่ยังบ่ทันกินข้าวกินปลานะครับ มานำผมเลย นี่ครับ ครับ หักบอ ตรงมือจกนี่แหละพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีเม็ดบักกะถินนะครับ ก็เม็ดบักกะถินกับเข้ากันนะครับ โอ้ ทีเด็ดเผ็ดร้อนครับ นี่ โอ้ เผ็ดเนาะพี่น้อง มาเนี่ย แต่ว่าแซ่บ เหงื่อเริ่มแตกแล้วพี่น้อง เหงื่อเริ่มแตกแล้ว โอ้ เผ็ดนะครับพี่น้อง เนี่ยครับพี่น้อง สำหรับเมนูนี้ก็ตำขนมเส้นง่ายๆนะครับ เป็นเมนูดีๆที่ผมแนะนำอีกเมนูหนึ่งนะครับ แซ่บๆเลย สำหรับพี่น้องที่อยากกินเมนูนี้นะครับ ทำตามวิธีของผมก็สามารถแซ่บๆได้คือผมเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากพี่ต่อน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับ พบพ้อกับผมได้ใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ผมคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ